วันนี้นะคะกรกับน้องเปเป้จะมาแชร์เทคนิคการเพิ่มน้ำนมนะคะสำหรับคุณแม่หลังคลอดหรือคุณแม่ที่อยากจะเพิ่มน้ำนมนะคะ ติดตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ ก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะ
มีมีดาดิ้งมาแล้วครับ
สวัสดีค่ะกรนะคะ แล้วก็น้องเปเป้ มีวีดารี่ค่ะ วันนี้นะคะกรกับน้องเปเป้จะมาแชร์เทคนิคการเพิ่มน้ำนมนะคะสำหรับคุณแม่หลังคลอดหรือคุณแม่ที่อยากจะเพิ่มน้ำนมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกรด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะกรต้องขออนุญาตนะคะ แจ้งก่อนเลยว่ากรไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะคะ แต่ว่าที่จะเอามาแชร์ในวันนี้เนี่ยก็คือเป็นประสบการณ์ของกรเองล้วนๆเลยนะคะ ที่ให้น้ำนมน้องนะคะ ทั้งสองคนนะคะ ถึง2ขวบนะคะ ส่วนน้องเปเปอร์นะคะ ได้นมแม่นะคะ ตอนนี้ยังกินอยู่เลยน้อง3ขวบแล้ว ส่วนน้องเปเป้นะคะ ก็เข้าเต้าล้วน แล้วก็มีนมสต๊อกเผื่อเปเปอร์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาบอกเทคนิคกันเนาะว่าทำยังไงก็ถึงน้ำนมเยอะได้ขนาดนั้นค่ะ วิธีแรกนะคะที่กรทำเลยเนี่ยเริ่มต้นเลยเนี่ยหลังจากที่เราคลอดมานะคะ เราต้องรีบเอาน้องเข้าเต้าเลยค่ะ การที่เรารีบเอาน้องเข้าเต้านะคะ มันจะทำให้น้ำนมเนี่ยผลิตเร็วขึ้นนะคะ แล้วในขณะที่เราเข้าเต้านะคะ ความถี่ก็ต้องประมาณ2ชั่วโมงนะคะ ครั้งหนึ่งเขาจะช่วยกระตุ้นน้ำนมด้วยค่ะ ถ้าเรายิ่งให้บ่อยให้เยอะน้ำนมก็จะผลิตเยอะขึ้นนะคะ โดยกรมีเคล็ดลับเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ ก็คือกรอาจจะให้ปั๊มนมอะค่ะปั๊มนมอีกข้างหนึ่งนะคะ พร้อมกับที่น้องเข้าเต้า วิธีนี้จะเป็นการหลอกร่างกายของเรานะคะ ว่าเนี่ยต้องการน้ำนมเยอะ คนอยากกินนมเยอะนะ ร่างกายผลิตมาเยอะๆสิ จากที่ น้องได้กินแล้วยังมีน้ำนมอีกข้างหนึ่งไว้ทำสต็อก หรือว่ายังเก็บไว้ให้น้องกินในเวลาที่เราไม่อยู่ด้วยค่ะ ค่ะ ส่วนวิธีที่2นะคะ ที่กวางจะแนะนำนะคะ เพิ่มเติมก็คือการบีบนมเนาะ บีบหมายถึงว่าบีบระบายนมออกอะค่ะ เพื่อเปิดท่อน้ำนมแล้วก็ปั่นจี๊ดนะคะ วิธีนี้นะคะจะทำให้ท่อน้ำนมนะคะ เคลียร์มากขึ้นทำให้น้ำนมโฟลว์มากขึ้นนะคะ โดยที่ ช่วงแรกๆเนี่ยค่ะ คุณแม่ๆบางคนนะคะ ที่เพิ่งเคยปั๊มนมครั้งแรกอาจจะประสบปัญหากับท่อน้ำนมอุดตันได้ จากอาหารการกินเอยจากการปั๊มนมเอยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประคบเต้าหรือว่าการปั่นจี๊ดนะคะ ก็จะช่วยระบายท่อน้ำนมนะคะ ให้ระบายน้ำนมได้ง่ายขึ้นค่ะ เมื่อน้ำนมเกลี้ยงเต้าแล้วค่ะ ยังช่วยให้น้ำนมเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะคะ สำหรับข้อ3นะคะ วิธีที่3ที่ก่อนจะแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ก็คือการดื่มน้ำนะคะ คุณแม่ให้นมนะคะ ที่ให้นมน้องอยู่ปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะเข้าเต้าล้วนหรือว่าปั๊มนมก็ตามนะคะ ก็ต้องดื่มน้ำให้เยอะนะคะ อย่างน้อยก็ 2-3 ลิตรนะคะ เพื่อที่จะให้ร่างกายเรานะคะ ไม่แบบเหี่ยวแห้งเนาะ เพราะว่าน้ำนมนี่ก็ผลิตจากน้ำนะคะ น้ำแล้วก็เลือด เพราะฉะนั้นการดื่มน้ำเนี่ยค่อนข้างสำคัญมาก เพื่อให้เราแบบยังเฟรชแล้วก็ร่างกายยังไม่โหยหิวน้ำจนเกินไปนะคะ และผลิตน้ำนมได้เพิ่มขึ้นค่ะ อันนี้คือสำคัญมากๆมี มีเคล็ดลับนิดนึงค่ะ ถ้าสำหรับคุณแม่ที่คิดว่าแบบกินน้ำไปเยอะแค่ไหนแล้วเนี่ย อันนี้ก็คือเราสามารถไปหาขวดน้ำอะค่ะ อย่างขวดลิตร ขวดที่กรใช้อะค่ะ ก็จะใช้เป็นขวดดูด แต่ว่าเป็นขวดลิตรนะคะ ซึ่งเดี๋ยวก็จะอินเสิร์ตภาพให้ดูนะคะว่า ขวดน้ำที่กรใช้เป็นยังไง กรก็จะ เลือกมาเลย3อัน ก็คือเป็นของกรนะ3ขวด กรก็จะทราบได้เลยว่าการกินน้ำของวันหนึ่งของกรเนี่ยครบ3ลิตรไหม อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่จะฝากคุณแม่ๆไว้นะคะ เทคนิคที่4ก็คือการทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะ ซึ่งเราอาจจะต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่เลย โดยไม่ต้องงดอะไรทั้งนั้นนะคะ แต่อาจจะควบคุมปริมาณแต่ละอย่าง และสังเกตอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมีเอฟเฟกต์กับลูกไหม ลูกท้องอืดไหม ลูกแพ้อะไรไหม มีผื่นคันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องค่อยๆสังเกตน้องไปนะคะ ว่าน้องมีเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ไหม ถ้าน้องไม่ได้มีปัญหาอะไรพวกนี้นะคะ คุณแม่ควรที่จะทานอาหารครบทั้ง5หมู่ และควบคุมแป้งกับไขมันนิดนึงค่ะ สิ่งที่เราควบคุมเนี่ยเตือนไว้ก่อนเลยนะคะ อย่าจะเสียใจทีหลัง แป้งกับน้ำตาล แต่เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างอื่น ที่อาจจะกินแล้วแบบช่วยเราสดชื่นได้เหมือนกัน เช่นผักผลไม้ ผลไม้ที่มีความหวานก็เราก็กินได้ค่ะ แต่ว่าก็อย่างที่กรได้แจ้งไปก็คือเราก็ต้องควบคุมปริมาณนะเนาะให้มันไม่มากเกินไป เราจะได้สดชื่นแล้วมันไม่รู้สึกแบบแย่จนเกินไปนะคะ ค่ะ ส่วนข้อที่5นะคะ สุดท้ายแล้ว อันนี้ก็คือสำคัญมากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแม่ๆหลายคนเนี่ยอาจจะแบบเหมือนพอคลอดลูกแล้วมาไม่มีเวลาให้กับตัวเองแล้ว สนใจแต่ลูกเลี้ยงแต่ลูกนะคะ วิตามินที่คุณหมออะค่ะ เคยได้ให้เราตอนที่เราท้องอยู่นะคะ เราก็ยังสามารถทานได้เนาะเพื่อทดแทน สิ่งที่เราเสียไปจากขาดน้ำนมเนาะ เช่น วิตามินซี พวก แคลเซียมเอยอะไรเอยหรือแม้กระทั่งวิตามินรวมที่เราได้เคยกินในช่วงเวลาที่เราท้องอยู่นะคะ อันนี้เราก็ต้องเอากลับมากินใหม่นะคะ เราไม่มีทางได้วิตามินอะไรอย่างเงี้ยครบอยู่แล้วค่ะ ตามที่ร่างกายเราต้องการ เพราะเราต้อง แบ่งไปให้น้ำนมด้วย ไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการทานวิตามินเนี่ยเสียเวลาแค่แป๊บเดียวค่ะ แต่ทำให้เราอ่ะ ยังสมบูรณ์แข็งแรงได้เนาะ แล้วก็เลี้ยงลูกได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะกรก็ได้แชร์เคล็ดลับของกรนะคะ ที่กรเอาไว้ใช้เพิ่มน้ำนมเนาะแล้วก็การดูแลตัวเองหลังคลอดนะคะ เพื่อให้เส้นทางนมแม่ของเราเนี่ยเป็นไปได้อย่างที่เราคาดหวังไว้เนาะคะ และใครมีเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่จะมาแชร์นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะกรต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมีมีไดอารี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย หยุดกินก่อนลูก หยุดกินก่อน บ๊ายบาย